สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรพามาดูมะนาวเนาะ เป็นมะนาวอยู่ข้างบ้านมันเพิ่งติดดอกครั้งแรกแล้วเนี่ย เริ่มติดเป็นลูกแล้ว แต่พรไม่แน่ใจว่ามันจะร่วงหรือเปล่า ลุ้นตั้งแต่ติดดอกเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มติดลูกแล้ว เห็นไหมเอ่ยนั่นน่ะ แต่ลูกยังเล็กอยู่ ต้องรอลุ้นอีกว่ามันจะร่วงไหม เพราะเป็นช่วงหน้าแล้งเนาะ แต่ติดหลายลูกเลยแหละ แต่ยังเล็กๆ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นเนาะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย นี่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  เห็นไหม หลายอยู่เด้อ อันนี้ด้วย เท่าที่สังเกตด้วยสายตาเนาะ ก็ใช้ได้อยู่ เออ อันนี้ด้วย เห็นไหมเอ่ย เนี่ย ช่อนี้สี่ลูกนะ รอลุ้น รอดูว่าเขาจะติดสักเท่าไหร่เนาะ เนี่ยต้นเขา มันอยู่ตรงทางระบายน้ำออกจากห้องน้ำเนาะ เนี่ยต้น อันนี้มันขึ้นเองโดยธรรมชาติ ไม่ได้ปลูกเด้อ หมายถึงเราทำส้มตำแล้วก็เม็ดมันร่วงตก ก็ขึ้นมาเป็นต้น แล้วเราก็ปล่อยไว้ ลูกนี้น่าจะโตสุดแล้วมั้ง ทั้งต้นเนี่ย เนี่ยต้นเนี้ย ไอ้ลูกเนี้ย นอกนั้นก็ยังเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย หลายลูกอยู่นะเนี่ย เออ อยู่ข้างในด้วย นู้น อยู่ในกิ่ง เห็นไหมเอ่ย นั่นน่ะ เออ เข้าท่า เข้าท่า ถ้านับรวมๆ ทั้งต้น โอ้ ก็หลายอยู่เด้อ ไม่ค่อยได้สังเกตเนาะ ถือว่า เออ มันอยู่ช่างมันเถอะ ได้กินไม่ได้กิน สรุปได้กินเด้อ ดู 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 น่ะ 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 เห็นไหม เห็นไหมน่ะ ต้องส่องเข้าไปในกอถึงจะเห็น ข้าวเอานี่มันเสียงดีจริงๆ เห็นไหม นู่น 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 เนี่ย เล็กๆ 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 ลูกน้อยๆ ลูกเล็กๆ ลูกเล็กเด็กแดง ภูมิใจแล้ว เราไม่ได้สิ้นเปลืองกับการไปซื้อไปหาต้นพันธุ์เนาะ แค่กินแล้วก็เอาเมล็ดมันร่วงแล้วมันก็ขึ้น อุ้ย ทางฝั่งนี้ก็มี ว้าวว้าวว้าว นี่ไง นี่ไง กิ่งนี้ก็มี เออ หลายอยู่โน่น ฝั่งโน้นที่ชี้ไปตรงศูนย์ฝึกก็มีอยู่เด้อ โอเค แต่เป็นแค่เนี้ย ดีใจแล้วรุ่นแรกอะ แค่คิดว่าสัก10ลูกตอนแรกไม่ได้มองเข้ามาในกอเขาเนาะโอ้ยเป็นร้อยนะเนี่ยไม่ใช่แค่10ลูก เยอะอยู่เยอะอยู่ โอเคแหละ ใช้ได้ใช้ได้อุ้ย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  หนามเกี่ยวไข่ ถือว่าโอเคอยู่นะ นู้นเนี่ยเป็นดูดิน่าเอ็นดูเชียว แต่เวลาเราเดินมากวาดใบไม้ข้างบ้านเนี่ย ดีนะกิ่งเนี้ยมันเลยไม่เกี่ยวลูกกระตาละ มันจะทิ่มห้องน้ำแล้วเนี่ย ดีจังเลยเฮ้ย ไอ้เราก็คิดว่าช่างมันเถอะเป็นสัก 4-5 ลูกที่ไหนได้เยอะ เริ่มถ้าโตขนาด 4-5 ลูกนั้นนะถือว่าติดไม่ร่วงแล้วแหละ ถ้าร่วงก็คงจะเป็นรุ่นเนี้ยเนี่ยเล็กๆอยู่มีโอกาสร่วงอยู่ตรงเนี้ย 2-3 ช่อเนี้ยมีโอกาสร่วงแต่ลูกที่เขาโตแล้วยังไงก็ไม่ร่วงแล้ว ได้กินแน่ๆแหละชัวร์ๆยังไงยังไงก็ได้ได้กี่ลูกช่างมัน เนี่ยลัดเลาะมาฝั่งนี้ ดีจังนี่ไงตรงนี้ก็มี นี่ไงนี่ไงนี่ไง เห็นไหมไม่จำเป็นต้องไปซื้อกิ่งพันธุ์ ต้นละเป็นร้อยโถเอ้ย เมล็ดนี่แหละนี่ไงช่อนี้ก็หลายลูกอยู่เด้อ ดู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 แต่ไอเนี้ยมีโอกาสร่วงอยู่เนาะ ติด ช่อนี้4ลูก5ลูก6ลูกแน่ นี้4นี้2 6ลูก โน่นช่อโน้นอีก นะเล็กๆเล็กๆเยอะมากที่ยังเล็กๆอยู่อ่ะ <coughs> มันเพิ่งเปลี่ยนจาก ดอกมาเป็นผลเนาะ <coughs> ฝนทำท่าจะตกอยู่2 วันแล้วแต่ก็ไม่ตกเมื่อไหร่มันจะตก ไม่อยากรดน้ำต้นไม้ จริงๆรดมันรดทุกวันอยู่หรอกแต่ว่ามันสู้น้ำธรรมชาติไม่ได้หมายถึงน้ำฝนนะ น้ำฝนมันจะต้นไม้จะดีใจมากกว่าที่เราให้น้ำเขาเนาะ ยุงด้วยเฮ้ย นี่ข้างล่างก็มี สงสัยต้องแต่งอีกรอบแหละ มันเริ่มรกแล้ว พอทำตรงโน้นตรงนี้ก็ไม่ได้ทำ ติดเยอะพอสมควรแหละ โอ้ยแค่นี้ก็ดีใจหลายแล้ว เห็นไหม เนี่ย ติดทุกกิ่งเลยกิ่งเล็กกิ่งน้อยนู่นเอาส่องเข้าไปส่องเข้าไปเห็นไหม ได้แล้วเป็นทุกกิ่งแล้ว ตอนแรกพอเห็นเฉพาะกิ่งที่ตรงริมทางเดินที่ตรงข้าง ห้องน้ำอ่ะ แต่ตอนเนี้ยอุ่นใจแล้ว อีกอย่างหนึ่งต้นก็โตพอสมควรแล้วเนาะ อายุมะนาวต้นนี้ก็ 3 ปี ลงพร้อมกับต้นน้อยหน่า แต่น้อยหน่าเป็นก่อน มะนาวมันจะหนักกว่า ใช้เมล็ดทั้งคู่ ทั้งน้อยหน่าแล้วก็มะนาว น้อยหน่าก็ซื้อมากินนี่แหละ มะนาวนี้ซื้อมาทำส้มตำ แล้วก็เอาเศษอาหารอะไรนี่แหละ เอามาเทใส่ท่อเอาไว้ มันก็งอกขึ้นมาเป็นต้น แล้วมันก็ให้ผล ไม่คิดหรอกว่ามันจะให้ผลนะ เอาไว้อย่างนั้นแหละ เพิ่มสีเขียวให้กับบ้านเฉยๆ ถือว่ามีต้นไม้ดีกว่ามีอย่างอื่นเนาะ รกต้นไม้ดีกว่ารกอย่างอื่น หลายลูกนะที่เริ่มโตแล้วอะ เห็นไหมเอ่ยลูกนี้ ทำยังไงเห็นเนาะ ต้องยื่นเข้าไปใกล้ๆ แต่หนามเนี่ยสิ นี่เห็นไหม อันเนี้ยไม่ร่วงแล้วถ้าลูกขนาดเนี้ย เพราะยังไงก็ไม่ขาดน้ำแน่นอน เพราะอยู่ใกล้ห้องน้ำ ยังไงก็ติด ติดมากติดน้อยก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ยังไงก็ติดแน่ๆแหละ ชัวร์ๆ ได้กินแน่ 100% ถ้าขนาดเนี้ย ส่วนที่ออกใหม่จะร่วงหรือจะไม่ร่วงก็รอลุ้นกันเด้อ ส่วนใหญ่ที่พรซื้อจะซื้อเป็นมะนาวแป้นเนาะ แต่ไม่ใช่แป้นพิจิตร เป็นแป้นรำไพ เปลือกก็จะบางแบบมะนาวพื้นบ้านน่ะ เปลือกบาง น้ำจะเยอะ เขาจะหอม โอเคนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้วค่ะ